มึงทำอะไร
เย็นเดี๋ยวต้องรอ ตอนแรกมาหนักกว่านี้
กระซิบทำไมเขายังไม่ได้เอา
ถ่ายคุณพระช่วยครับ
ตอนแรกมา
แล้วน้องเจมส์ไปไหน
ทำไมเรา
น้องเจมส์อัด
ตอนนี้เรา
ไหน
อารมณ์มันเหมือนนั่งห่อ โหต้องดัดกระดูกก่อนเลยอ่ะ
ทำไมนะแม่บอกว่าอะไรนะ
แม่บอกว่าอีกชั่วโมงครึ่ง
จริงเหรอแม่บอกว่าอะไรนะครับ
แป้งมันหนาน่าจะ
แม่มันหนาอ๋อ
แล้วตอนที่แม่เปิดมาเฮ้ยห่อหมกหรือเปล่า
เอาไม่ใช่เหรอนี่ว่าก็ห่อหมก
ไม่ใช่
เอาเหรอวันนี้มาทำอะไรห่อหมก
ขนมเทียน
เอาแล้วทำไมของหนูมันห่อหมกเลย
มันก้อนใหญ่
เอาเหรอ
ปั้นก้อนหนึ่งคนกินอิ่มคุ้มเลยแบ่งกัน2-3 คนยังอิ่ม
ทั้งหมู่บ้านไหมปั้นเผื่อคนทั้งหมู่บ้าน
ตำบล
ตำบลเลยเหรอ
เท่านั้น
เลิศ
ไม่เลิศแล้วตอนนี้
เอาใจไปเลย
เริ่มใจเสียเนี่ย
เอาใจไปเลย
กินจะไปตองก็ได้เลยพี่ เดี๋ยวรอดู
เตาเนี่ย
ไปช่วยดูจะดูที่ว่าจะก่อไฟติดไหม
โอ้โหใช้วิธีลอกเขาก็ได้นะจริงๆลอกเลยลอกได้เลยเพราะว่าทำเป็นเหมือนกัน
อันดับแรกไม่ใช่นะ อันเนี้ย
มันต้องใส่ฟืนหรือใส่ถ่าน
ต้องใส่ฟืนก่อน
แวติกมองกล้องกัน กล้องดูดิ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ตอนนี้นะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้ว
ครับผมก็กับงานไบโอเติมนะครับ ก็ใครที่อยู่แถวนี้ก็สามารถมาหาพวกเราได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป on stage แล้วครับผม
อ๋อครับผมงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ว่าเราจะทำอะไรกันบ้างใน stage นะครับ
โอ้ ดูลุกหน่อยขอดูลุกหน่อยแล้วลุกหน่อยลุกหน่อยลุกหน่อย
ด้านหลังครับผมพยายามไม่บังนะฮะ อย่างที่บอกไปครับสำหรับท่านใดนะครับที่ อยาก ผิวใสนะฮะหรือว่านะครับผิวแข็งแรงนะครับจะเชิญนะครับที่นะครับเคาน์เตอร์ของทางไบโอเติมได้เลยนะครับวันนี้มีกิจกรรมครับรวมถึงโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับลดสูงสุดถึง15 อะไรนะฮะ